สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จักรวาล วิทยาศาสตร์ และความเชื่อ จักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เราอาศัยอยู่นั้น เต็มไปด้วยดาราจักรนับล้าน และในแต่ละดาราจักรก็ประกอบไปด้วยระบบสุริยะมากมาย โลกของเราก็เป็นเพียงหนึ่งในระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง สำหรับวันนี้เป็นตอนที่สองของเรา แล้วเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวเคราะห์ดวงที่สองในระบบสุริยะ และยังเป็นดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดอีกด้วย นั่นก็คือ ดาวศุกร์
ดาวศุกร์หรือที่เรามักเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์และดาวประจำเมือง เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สองจากดวงอาทิตย์ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยราว หนึ่งร้อยแปด ล้านกิโลเมตร และเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้โลกมากที่สุด โดยมีระยะห่างจากโลกประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร บางครั้งใกล้ได้ถึง สามสิบแปด ล้านกิโลเมตร และไกลออกไปได้มากกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านกิโลเมตร ตามตำแหน่งการโคจร ดาวศุกร์มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมาก จนถูกเรียกว่าฝาแฝดของโลก เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร เมื่อเทียบกับโลกที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร มวลคิดเป็นราว แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก และแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก หากคุณหนัก หกสิบ กิโลกรัมบนโลก บนดาวศุกร์คุณจะหนักเพียง ห้าสิบสี่ กิโลกรัม แต่แม้จะคล้ายโลก ดาวศุกร์กลับเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย บรรยากาศของมันหนาทึบจนแทบไม่ให้แสงทะลุลงมา ส่วนใหญ่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และปกคลุมไปด้วยเมฆกรดซัลฟิวริก ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจกอย่างรุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวสูงถึง สี่ร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส และมีความดันบรรยากาศมากถึง เก้าสิบสอง เท่าของโลก เทียบเท่าการดำน้ำลึกเกือบ เก้าร้อย เมตรในมหาสมุทร เมื่อมองไปที่ลักษณะพื้นผิว ดาวศุกร์เต็มไปด้วยที่ราบลาวาขนาดใหญ่จากการปะทุของภูเขาไฟในอดีต มีภูเขาไฟจำนวนมากที่สงบนิ่ง และบางส่วนอาจยังคงมีการปะทุอยู่ พื้นที่บางแห่งมีภูเขาสูงใหญ่ เช่นภูเขาแม็กซ์เวลล์มอนเตส ที่สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ของโลก และยังมีหลุมอุกกาบาตกระจายอยู่ทั่วไป ในด้านการเคลื่อนที่ ดาวศุกร์มีความพิเศษเฉพาะตัว มันใช้เวลาราว สองร้อยสี่สิบสาม วันโลก ในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้ง ซึ่งนานกว่าหนึ่งปีของมันเองที่ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์เพียง สองร้อยยี่สิบห้า วันโลก และยังหมุนแบบย้อนทิศทาง หรือ retrograde rotation คือหมุนจากตะวันตกไปตะวันออก ตรงกันข้ามกับโลกและดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ การสำรวจดาวศุกร์เริ่มตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยยานเวเนราของสหภาพโซเวียต เป็นยานลำแรกที่ลงจอดและส่งข้อมูลจากพื้นผิวกลับมายังโลก ต่อมามียานเมกเจลแลนของสหรัฐอเมริกา ที่ใช้เรดาร์สร้างแผนที่พื้นผิวได้ละเอียดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และในอนาคตอันใกล้ ทั้งนาซา องค์การอวกาศยุโรป และญี่ปุ่น ต่างก็มีแผนส่งยานรุ่นใหม่ เพื่อไขความลับเรื่องภูเขาไฟ และบรรยากาศบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สุดท้ายแล้ว ดาวศุกร์คือโลกอีกใบที่ใกล้เรา ทั้งในด้านระยะทางและขนาด แต่กลับเต็มไปด้วยความร้อนแรง และสภาวะที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิต มันจึงได้รับฉายาว่าเป็นทั้งฝาแฝดของโลกและโลกนรกในเวลาเดียวกัน ดาวศุกร์ดวงดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืน รองจากดวงจันทร์ ไม่เพียงแต่เป็นดาวเคราะห์ที่น่าพิศวงทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏในความเชื่อของผู้คนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ในตะวันตก ดาวศุกร์ถูกยกให้แทนเทพีแห่งความรักและความงาม ในตำนานกรีก ดาวศุกร์คืออโฟไดทีเทพีผู้เป็นตัวแทนแห่งความงดงามและความปรารถนา ส่วนในตำนานโรมันก็คือวีนัส ผู้กลายเป็นแรงบันดาลใจด้านศิลปะ ความรัก และความอ่อนโยน สำหรับชาวตะวันตก ดาวศุกร์ถึงไม่ใช่เพียงดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความงามและเสน่ห์ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ขณะที่ในตะวันออก ดาวศุกร์ถูกเรียกว่า ดาวทอง หรือ Metal Star หนึ่งในห้าดาวเคราะห์ที่สัมพันธ์กับธาตุทั้งห้าในปรัชญาจีน ซึ่งแทนพลังของธาตุทอง ความแข็งแกร่ง การเปลี่ยนแปลง และความยุติธรรม ในญี่ปุ่น ดาวศุกร์มีชื่อว่า คินเซ ที่หมายถึง ดาวทองเช่นกัน ส่วนในอินเดีย ดาวศุกร์ถูกขนานนามว่า ชุกรา ครูใหญ่ของเหล่าอสูร แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก หากมองไปยังอารยธรรมอื่น ๆ เราก็พบว่าดาวศุกร์ยังคงมีบทบาทสำคัญ ชาวมายาและแอซเท็กนับถือดาวศุกร์ในฐานะดาวแห่งสงคราม ใช้การขึ้นตกของมันเป็นปฏิทินเพื่อประกอบพิธีและวางแผนการรบ ในเมโสโปเตเมีย ดาวศุกร์คือเทพีอินันนา หรืออิชทา ผู้เป็นตัวแทนแห่งความรักและสงคราม แม้แต่ในแอฟริกาบางเผ่า ดาวศุกร์ก็ถูกมองว่าเป็นดาวนำทาง ใช้บอกเวลาในการเพาะปลูกและการเดินทาง สำหรับประเทศไทย ดาวศุกร์หรือที่เราเรียกว่า พระศุกร์เป็นหนึ่งในนพเคราะห์ตามคติพราหมณ์ฮินดู เชื่อมโยงกับความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ศิลปะ ดนตรี และความมั่งคั่ง ผู้ที่เกิดวันศุกร์ถือว่ามีพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว และในพิธีกรรมโบราณยังมีการบูชาพระศุกร์เทวรูป ซึ่งมักปรากฏเป็นพราหมณ์ตาเดียว ขี่โคเผือก อันเป็นพาหนะ ในพุทธศาสนา ดาวศุกร์ยังถูกนับรวมในกลุ่มนพเคราะห์ที่ใช้ในการสะเดาะเคราะห์ โดยพระประจำวันศุกร์ก็คือพระพุทธรูปปางรำพึง และเมื่อมองย้อนกลับมา จะเห็นได้ว่า ดาวศุกร์ไม่ได้เพียงแต่ดาวเคราะห์ธรรมดา แต่เป็นดวงดาวแห่งความงามและปริศนา ที่ส่องประกายในความเชื่อของมนุษย์ทั่วโลก บางวัฒนธรรมยกให้เป็นเทพีแห่งความรัก บางวัฒนธรรมเห็นเป็นสัญลักษณ์แห่งสงคราม ขณะที่บางแห่งยกให้เป็นดาวทอง ผู้แทนพลังธรรมชาติ และในความเชื่อไทย พระศุกร์ก็คือดาวแห่งความสุขและความงาม นี่แหละคือเสน่ห์ของดาวศุกร์ดวงดาวที่ไม่ได้ส่องสว่างเพียงบนท้องฟ้า แต่ยังส่องประกายในหัวใจและวัฒนธรรมของผู้คนทุกยุคทุกสมัย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ และ หนึ่ง การกดติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญสำหรับช่องเล็กๆ ของพวกเรา จากนี้ไปเราจะออกเดินทางสำรวจจักรวาล ผ่านทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และเรื่องราวแห่งความเชื่อ มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ